ฉันโกรธยายคอนนี่มากค่ะ เราทะเลาะกัน แล้วยายสองหน้านั่นก็เล่าเรื่องแย่ๆของฉันให้โค้ชฟัง ฉันไม่อยากเชื่อเลย แต่ฉันก็โดนไล่ออกจากทีมบาสเกตบอลเพราะว่าเธอ ฉันเป็นกัปตัน แต่เธอก็มาแย่งมันไป ฉันตั้งตารอร่วมการแข่งอยู่แท้ๆ ไง ฉันชื่อว่าโจแอนนา ชีวิตฉันเจอขวากหนามก็เลยโทรหาแฟนฉันชื่อว่าอาชี แล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าฉันโดนไล่ออกจากทีม เขารู้ว่ามันสำคัญต่อฉันขนาดไหน แต่แทนที่จะให้กำลังใจ เขาบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องหยุมหยิมแบบนั้นหรอก แล้วเขาก็พูดถึงวิกกี้อีกแล้ว อาชีเรียนโรงเรียนประจำชายล้วน ซึ่งไม่นานนี้มีครูสาวเข้ามาเป็นครูฝึกสอนที่นี่ เธออายุมากกว่าเหล่านักเรียนไม่เท่าไหร่ และพวกหนุ่มๆก็พูดถึงเธอตลอดเวลา รวมถึงเรียกครูด้วยชื่อจริงกันภายในกลุ่มด้วย พวกเขาหลงเธอสุดๆ อาชีก็ไม่ต่างกัน เขาพูดว่าเธอดีขนาดไหน ฉันโกรธขึ้นมา ฉันปิดมือถือตัวเอง แล้วทำน้ำแครอทปั่นกินในห้องครัว มันช่วยให้ฉันสงบใจลงได้ ฉันกำลังจิบน้ำผลไม้ ไอเดียเหลือเชื่อก็ผุดขึ้นมา ทั้งทีมชายและหญิง เข้าร่วมการแข่งขันบาสเกตบอลของเมือง โรงเรียนประจำของอาชีเองก็เข้าร่วมการแข่งนี้เช่นกัน ฉันได้ยินว่าโรงเรียนของเขาโค้ชเจ๋งทีมดี แล้วถ้าฉันไปเข้าร่วมทีมแล้วไปล้มทีมคอตนี่ล่ะ ฉันแสร้งเป็นผู้ชายแล้วก็ย้ายเข้าไปโรงเรียนประจำเท่ากับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว เพราะว่าฉันมีโอกาสแอบส่องอาชีและดูว่าวิกกี้เป็นคนยังไง ไอเดียนี้มันบ้ามาก แต่ไม่รู้ทำไมฉันถึงชอบมาก แล้วก็เอาไปเล่าให้แม่ฟังในวันนั้น ต้องขออธิบายก่อนนะ อย่างแรกแม่ฉันเท่สุดๆเลยเลยค่ะ ท่านให้กำลังใจฉันเสมอในทุกๆเรื่องเลย และอย่างที่สอง ท่านก็รู้จักกับครูใหญ่ประจำโรงเรียนนี้อย่างดีเลย อืม มันไม่ง่ายนะลูก แต่มันสำคัญกับลูกมาก แม่จะลองช่วยดูนะฉันดีใจมากๆจนเกือบจะกอดแม่จนหายใจไม่ออก แม่ฉันเจ๋งเกินใครเลย ท่านติดต่อครูใหญ่ประจำโรงเรียนของเขาจนยอมเอาด้วย เราตัดสินใจว่าฉันจะเรียนที่นั่นสักสองสามอาทิตย์ก่อนการแข่ง แล้วค่อยกลับไปโรงเรียนเดิม แม่ช่วยแปลงโฉมฉันให้เป็นผู้ชาย ฉันซื้อชุดผู้ชายและวิกผม สองสามวันถัดมาเด็กใหม่ชื่อว่าจอห์นก็ย้ายเข้ามาในโรงเรียนประจำ ครูใหญ่เจอฉันและพาเข้าไปที่ห้องทำงานของเขา เขาบอกว่าทุกคนที่นี่ทำตามประเพณีเก่าแก่นักเรียนทุกๆคนห้ามออกจากเขตโรงเรียนในวันธรรมดา ห้ามเล่นเกม กินอาหารขยะและอื่นๆ มีกฎน่าเบื่ออยู่เพียบเลยค่ะ ฉันสัญญาว่าจะทำตามกฎ แล้วก็ย้ายเข้าหอพัก ฉันโล่งใจที่นักเรียนทุกคนมีห้องนอนส่วนตัว ทุกคนแชร์กันแค่ห้องนั่งเล่นกับห้องอาบน้ำ ระหว่างทุกคนกำลังเรียนอยู่ ฉันพยายามเล่นละคร ฉันรู้ว่าอาชีอยู่ในบล็อกเดียวกับฉัน และฉันกลัวมากว่าเขาจะจำฉันได้ ดังนั้นตอนเขาเลิกเรียนกลับมา ฉันถึงได้กังวลมาก ไง ฉันชื่อว่าจอห์นเพิ่งย้ายมาที่นี่ อาชีมองฉันอย่างตั้งใจ แปลกฮะ ฉันว่าเธอดูหน้าคุ้นๆนะ เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนไหม สยองเลยค่ะ ฉันตั้งสติเอาไว้ ยิ้มให้และบอกว่าเราอาจจะเคยเดินผ่านกันในเมือง อาชีหัวเราะแล้วก็ไม่ยกเรื่องนี้มาพูดอีกเลยเราคุยกันเรื่องโรงเรียนกันสักพักแล้วฉันก็รีบแยกออกมาเข้าห้องนอนตัวเองพอฉันไปเรียนในวันรุ่งขึ้นเพื่อนร่วมห้องก็ทำตัวไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ฉันรู้แทบทันทีเลยว่าอาชีเป็นหัวโจกกลุ่มนี้เขามีกลุ่มเพื่อนตัวเองแล้วก็เริ่มล้อเลียนฉันทันทีโชคดีกริ่งเรียนดังขึ้นพวกเขาเลยปล่อยฉันไปแต่พวกเขายังคอยตามรังควานฉันทั้งวันจอห์นน่ะน่ารักมากจนเหมือนผู้หญิงเลยก็เพราะว่าฉันเป็นผู้หญิงนะสิเพื่อนของอาชีทำให้ฉันรู้สึกโกรธมากๆฉันไม่อยากดึงดูดความสนใจพวกเขานะก็เลยพยายามทำเมินไปแต่ว่าในคาบสุดท้ายฉันก็เกือบหลุดโป๊ะมันเป็นคาบภูมิศาสตร์และวิกกี้เป็นครูวิชานี้เธอเป็นคนที่สวยสุดๆค่ะผู้ชายทุกคนต่างจ้องมองเธอรวมถึงอาชีพของฉันด้วยฉันโกรธมากจนเกือบจะตวาดแล้วแต่ฉันก็ตั้งสติตัวเองเอาไว้ได้หลังเลิกเรียนฉันก็ไปที่ยิมเจอกับโค้ชของโรงเรียนนี้แล้วก็บอกว่าฉันอยากเข้าร่วมทีมบาสด้วยเขาพูดทันทีว่าฉันสูงไม่พอส่วนสูงนี้เล่นทีมผู้หญิงได้แต่ว่าทีมชายไม่ได้ฉันขอโอกาสพิสูจน์ตัวเองสักครั้งซึ่งโค้ชก็ตกลงแม้ว่าเขาจะไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวฉันก็ตามคิดดูว่าโค้ชเซอร์ไพรส์แค่ไหนตอนที่เห็นฉันทำคะแนนได้ฉันทำได้ดีเลยและไม่นานโค้ชก็ลืมเรื่องส่วนสูงฉันไปแต่ตอนนั้นอาชีกับเพื่อนก็เดินมาเขาบอกให้ฉันชูตลูกจากระยะไกลมากๆมันไม่ง่ายเลยฉันไม่กังขาตัวเองและมั่นใจว่าทำได้พอฉันกระโดดวิกฉันเกือบหลุดออกจากหัวฉันเสียสมาธิก็เลยยิงพลาดอาชีกับเพื่อนหัวเราะทำฉันเสียใจมากฉันไม่เคยเห็นอาชีทำตัวแบบนี้มาก่อนเขาใจดีและน่ารักกับฉันตลอดนะแต่โค้ชประทับใจฉันแล้วก็ยอมรับฉันเข้าร่วมทีมอยู่ดีถึงเวลาตอนเย็นจนถึงดึกฉันไปอาบน้ำฉันตัดสินใจไปดึกๆจะได้ไม่เจอคนอื่นในที่สุดฉันก็ถอดวิกและสระผม แต่ระหว่างฉันไดร์ผมก็มีคนเดินเข้ามาในห้องน้ำ ฉันแทบไม่มีเวลาหยิบเสื้อผ้ากับวิกก่อนจะวิ่งกลับเข้าห้องน้ำจอห์นนายอยู่ไหมฉันจำเสียงอาชีได้ ฉันต้องรีบเปลี่ยนชุดในห้องน้ำและสวมวิกไว้บนผมที่ยังเปียกอยู่อาชีแปลกใจที่เจอฉันออกมาทางใส่เสื้อผ้าเขาไม่ถามอะไรสักคำแต่ก็จู่ๆก็ขอโทษเรื่องก่อนหน้านี้ที่เขาทำตัวไม่ดีเขาบอกว่ามีอะไรอยากให้ฉันดูก็เลยขอให้ฉันเดินตามเขาไปเราผ่านห้องโถงทางเดินหอพักมืดๆซึ่งเอาจริงๆนะมันน่ากลัวนิดหน่อยไม่นานเราก็มาถึงห้องที่แง้มประตูออกแล้วอาชีก็บอกให้ฉันเดินเข้าไปฉันรู้สึกไม่วางใจแต่ก็ยังมองเข้าไปข้างในแต่ทันใดนั้นอาชีก็ผลักหลังฉันและฉันก็เซเข้าไปในห้องเล็กๆว่างเปล่าจากนั้นประตูก็ปิดสนิทฉันมาอยู่ท่ามกลางความมืดมิดฉันรีบสั่งให้เขาเปิดประตูแต่เขาคงไม่ได้ยินจากโถงทางเดินผนังมันหนามากๆฉันตัวสั่นด้วยความกลัวแล้วก็หนาวเหน็บฉันกอดตัวเองและเกือบจะร้องไห้อยู่แล้วฉันนี่มันโง่จริงๆที่เชื่อเขาเวลาผ่านไปก็ยังไม่มีใครมาปล่อยฉันเพื่อนของอาชีคงจะกะขังฉันเอาไว้ยันเช้าเลยถ้าพวกเขาไม่ยอมมาปล่อยฉันล่ะไม่มันไร้สาระนะพวกเขาไม่ทิ้งฉันเอาไว้ในนี้หรอกไม่นานฉันก็ได้สติอยู่เฉยๆไปก็เปล่าประโยชน์ฉันก็เลยตัดสินใจหาทางออกอื่นถ้าเกิดในห้องมีประตูอีกบานล่ะถ้าฉันรู้ว่าต้องหาประตูยังไงแล้วก็นะฉันไม่เห็นว่าข้างหน้าเป็นยังไงฉันคลำกำแพงหาแต่ปลายนิ้วก็เจอแต่ก้อนอิฐและปูนซีเมนต์เย็นเฉียบฉันเกือบยอมแพ้แล้วแต่ว่าจู่ๆก็กดไปโดนแผ่นซีเมนต์อันนึงบนกำแพงเข้าพอรู้ตัวอีกทีกำแพงอิฐส่วนหนึ่งก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าพร้อมกับเสียงขูดขีดตาฉันเริ่มชินกับความมืดมาหน่อยแล้วและฉันก็เห็นเส้นทางทอดยาวตรงหน้าโห ครูใหญ่บอกว่าหอนี้เก่าแก่มาก มันเคยเป็นปราสาทของท่านเขา เพราะว่าฉันไปเจอเข้ากับทางลับให้แล้ว มันเหลือเชื่อมาก ตอนแรกฉันลังเลอยู่หน่อยๆแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจลงไปเช็คดู ฉันคลำกำแพงไปตามทางสายรุ่นลงมาใส่ฉันยายแมงมุมชวนอีติดหน้า ผ่านไปสักพักฉันก็พบว่าตัวเองออกมาอยู่นอกหอ ฉันไม่กลัวแล้ว แถมยังอยากรู้กลไกกำแพงทำงานจากข้างนอกยังไง ฉันเดินกลับเข้าทางลัดตรงกำแพงแล้วก็เริ่มคลำดูอีกครั้งหนึ่ง โชคดีที่ฉันเจอแผ่นซีเมนต์ที่ถูกต้องในเวลาไม่กี่นาที ตอนนี้ฉันรู้วิธีปิดเปิดทางลับแล้ว ฉันต้องหาทางกลับหอไปให้ได้ เพราะว่าประตูยังล็อกอยู่เลยฉันเดินล้อไปตามรั้ว จู่ๆก็เห็นว่ามีรั้วเหล็กแง้มอยู่เล็กน้อยสองเส้น เด็กผู้ชายคงผ่านไม่ได้แน่ แต่ว่าฉันทำได้ ฉันไปอาบน้ำอีกทีล้างฝุ่นแล้วก็ใยแมงมุมที่ติดตัว แล้วก็ย่องกลับเข้าห้องตัวเอง ในตอนเช้าอาชีและกลุ่มเพื่อนช็อกตาแตกเลย พวกเขาไม่เข้าใจว่าฉันหนีออกมาจากห้องที่ล็อกได้ยังไง ฉันจะไปฟ้องครูใหญ่ก็ได้ แต่ว่าฉันมีแผนที่ดีกว่านั้น ฉันรอจนอาชีมาหาฉัน และถามว่าออกมาได้ยังไง ถ้าบอกแล้วพวกนายจะหยุดแกล้งฉันแล้วก็รับเข้ากลุ่มไหมโอเค ที่จริงเราทดสอบเด็กใหม่ด้วยห้องนั้นกันทุกคน นายไม่ได้เอาไปฟ้องครูหรือว่าครูใหญ่ นายผ่านแล้วเพื่อน พอฉันบอกเรื่องทางลับกับเขา ตอนแรกพวกเขาไม่เชื่อนะ แต่หลังเลิกเรียน พวกเขาก็ได้เห็นทุกอย่างเอง แล้วก็ดีใจสุดๆเลย จากนั้นมาชีวิตในโรงเรียนประจำฉันก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เราเป็นเพื่อนกันและไปเที่ยวในเมืองบ่อยๆ แน่นอนว่าเราใช้ทางลับเพื่อหนีออกไป ซึ่งฉันชอบทำอะไรเสี่ยงๆ เราไปเที่ยวบาร์ เดินไปรอบเมืองและกินอาหารฟาสต์ฟู้ดเสียสุขภาพกัน วันหนึ่งหนุ่มคนหนึ่งเอาเครื่อง PlayStation มาที่หอด้วย ตอนกลางคืนเราปาร์ตี้กันกินอาหารขยะแล้วเล่นวิดีโอเกม วันหนึ่งข่าวลือเรื่องนี้ไปถึงหูครูใหญ่ ครูคนทั้งหอ แต่เราเอาของผิดกฎไปซ่อนที่ทางลับแล้ว ไม่ว่าครูใหญ่หรือว่าครูในโรงเรียน ก็ไม่รู้ว่าของผิดกฎทั้งหลายเหล่านั้นมาอยู่ในโรงเรียนเรื่อยๆได้ยังไง เพราะว่าครูจับตรวจกระเป๋าตั้งแต่หน้าโรงเรียนแล้ว แน่นอนว่าฉันไม่ลืมเรื่องบาสเกตบอลและซ้อมหนักประจำแถมฉันยังคอยดูอาชีกับวิกกี้อยู่เรื่อยๆ วันหนึ่งฉันเห็นเขาเก็บดอกไม้จากในสวน แล้วก็เอาไปมอบให้กับครูคนนี้ ฉันเดือดมากค่ะ ที่แย่หนักก็คือเขายังแชทหาฉันทุกคืนแล้วบอกว่าคิดถึง วันหนึ่งฉันอยู่ในห้องนั่งเล่น อาชีก็เดินมา เขานั่งลงข้างๆ แล้วจู่ๆก็เล่าปัญหาให้ฉันฟัง ฉันชอบวิกกี้มากๆ ฉันรู้ว่าเธอแก่กว่าฉัน แต่ว่าฉันห้ามใจตัวเองไม่ได้ ฉันรู้ว่าตัวเองตกหลุมรักครู แต่ฉันมีแฟนอยู่แล้วชื่อโจแอนนา เธอดีมากๆ และฉันไม่รู้จะบอกเธอยังไง ฉันไม่อยากทำให้เธอเจ็บ ฉันกำหมัดเลยค่ะ ฉันอยากจะพูดทุกสิ่งที่คิดเอาไว้ใส่หน้าคนทรยศนี่ จอห์น นายเป็นคนดีนะ นายบอกฉันทีว่าควรทำยังไง แนะนำเหรอ งั้นก็หยุดตาขาวและบอกความจริงทุกอย่างให้โจแอนนารู้ไป ฉันนอนพลิกไปมาทั้งคืนเลย แล้วก็เช็คมือถืออยู่เรื่อยๆหวังว่าอาชีจะมาเล่าทุกอย่าง แต่ว่าเขากลับแชทมาบอกฝันดี ฉันเศร้ามากก็เลยตัดสินใจจะเอาคืนเขา ฉันจะทำให้เขาไม่ได้เจอกับวิกกี้สุดที่รักอีกเลย แน่นอนว่าสิ่งที่ฉันทำมันบ้าบอมาก พวกคุณคงรู้ แต่ฉันโกรธมากๆจนไม่คิดอะไรให้ดีก่อน ฉันแอบเข้าไปในห้องวิชาภูมิศาสตร์ทิ้งถุงฟาสต์ฟู้ดเอาไว้พร้อมกับวิดีโอเกมนิดหน่อย จากนั้นฉันก็ไปหาครูใหญ่ ก่อนจะฟ้องว่าวิกกี้เป็นคนแจกแผ่นวิดีโอเกมกับฟาสต์ฟู้ดให้กับทุกๆคน ฉันเดินตามเธอไป และเห็นครูใช้ช่องทางลับเพื่อออกจากเขตของโรงเรียน ฉันพาครูใหญ่ไปที่กำแพง และทำให้ดูว่าใช้ยังไง จากนั้นเขาก็ไปที่ห้องภูมิศาสตร์ที่วิกกี้อยู่ และเจอทุกอย่างที่ฉันป้ายสีไว้ วิกกี้พยายามอธิบายว่าเธอบริสุทธิ์ แต่ว่าเธอก็โดนไล่ออกอยู่ดี ฉันเห็นพวกผู้ชายเศร้าขนาดนั้นก็รู้สึกฟินสะใจบอกไม่ถูก เย็นตอนนั้นฉันอยู่ในห้องนอน เตรียมทำใจสำหรับการแข่งที่จะมาถึง จู่ๆประตูห้องฉันก็เปิดพลั่วออกมา อาชีนั่นเอง และเขาเดือดมากๆ ในที่สุดฉันก็นึกออกว่าทำไมเธอถึงดูน่าคุ้นนัก เราเคยเจอกันมาก่อน เป็นแฟนกันด้วยซ้ำ เขารีบก้าวเข้ามา แล้วก็กระชากวิกผมฉันหลุด นี่เธอย้ายเข้ามาเพื่อจับตาดูฉัน หรือว่าเข้าทีมบาสกันแน่ หรือว่าทั้งคู่ แต่ว่ายังไงก็ช่าง รู้ไหมว่าอะไรแย่ที่สุด เธอป้ายสีวิกกี้ ทั้งๆที่ครูไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันรู้ว่าฝีมือเธออย่าปฏิเสธเลย ฉันไม่ได้คิดที่จะปฏิเสธอยู่แล้ว ใช่ ฉันทำผิดจริง แต่อาชีเป็นคนทำผิดก่อน เธอป้ายสีวิกกี้ งั้นฉันทำเธอคืน เขาจับแขนฉันเอาไว้แล้วก็เริ่มลากให้ตามมา เราไปหาโค้ช อาชีบอกเขาว่าฉันเป็นผู้หญิง โค้ชอึ้งไปเลยและตอนแรกถึงกับไม่เชื่อด้วยซ้ำ แล้วพอโค้ชเข้าใจเขาก็กุมหัว การแข่งขันพรุ่งนี้แล้ว เราไม่มีใครมาแทนที่จอน ฉันมั่นใจว่าต้องโดนไล่ออกจากทีมแบบเสียหน้าแน่ แต่ว่าฉันคิดผิด โค้ชให้ฉันปลอมเป็นจอนเพื่อเข้าร่วมการแข่ง โค้ชยังบอกอาชีด้วยว่าถ้าเขาบอกความจริงให้ทุกคนรู้ ครูจะเล่นงานเขาทั้งทีมแน่ อาชีต้องเงียบเอาไว้ไม่ว่าเขายังโกรธอยู่ก็ตาม และฉันโล่งใจสุดๆ แถมยังมีความสุขมาก ในการแข่งจริงฉันรู้สึกประหม่ามากๆ ทันทีที่เราเริ่มเล่น ฉันก็ใจเย็นลงทันที ทีมของเราชนะไปได้เรื่อยๆ และฉันรู้สึกมั่นใจมากขึ้น ผลสุดท้ายคือทีมเรากับทีมคอตนี่ได้เข้ารอบชิง นี่แหละที่ฉันอยากได้ มีช่วงหนึ่งที่คอตนี่กับฉันปะทะกันเพื่อแย่งลูกบอล เรายืนประจันหน้ากัน และจู่ๆคอตนี่เธอก็หยุด คอตนี่เขาเวลานอกแล้วพูดเสียงดังมาว่าทีมของเราโกง มีผู้หญิงอยู่ในทีม จู่ๆเธอก็กระชากวิกฉันออก ฉันรู้สึกเดจาวูไปแวบหนึ่ง อาชีเพิ่งทำแบบนี้ไปหมาดๆเอง ทุกคนต่างซุบซิบและตื่นตา คณะกรรมการปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อ ฉันกลัวมากๆว่าชัยชนะจะตกเป็นของทีมคอตนี่ ฉันรู้สึกละอายใจมากๆ เพราะว่าฉันทำให้ทุกคนผิดหวัง พวกหนุ่มๆพยายามกันหนักมาก และพวกเขาชนะได้แน่นอนถ้าไม่เจอกับคำโกหกของฉัน ยังไงความคิดนี้ก็บ้าจริงๆนั่นแหละ แล้วกรรมการก็ประกาศผลการตัดสินใจ ซึ่งฉันไม่อยากเชื่อเลย พวกเขาบอกว่าไม่มีการละเมิดกฎอย่างเป็นทางการ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเข้าร่วมการแข่งได้ ไม่มีกฎข้อไหนบอกว่าต้องเป็นทีมหญิงล้วนหรือว่าชายล้วน แล้วสั้นๆ คือฉันแข่งต่อไปได้ และฉันลุยเลยค่ะ โห พวกคุณต้องเห็นนะ ฉันเร็วเหมือนลมกรดเลย ทั้งทีมสูสีกันมาตลอดเกม และไม่กี่วินาทีก่อนจบการแข่ง ฉันก็ชูตบอลและนำชัยมาให้ทีม เราชนะเหลือเชื่อมากเลยค่ะ ฉันกลัวว่าจะกลายเป็นหมาหัวเน่า แต่สุดท้ายแล้ว ฉันก็คือตัวเอกงานนี้ หลังจบเกม โค้ชจากโรงเรียนเก่ามาหาฉัน ครูบอกว่าประทับใจฝีมือฉันมาก ครูขอโทษที่ไล่เธอออกจากทีม ครูไม่น่าฟังคอตนี่เลย เธอแค่อิจฉาเท่านั้น สนใจกลับมาเป็นกัปตันทีมเหมือนเดิมไหม แน่นอนว่าฉันตกลง คอร์ทนี่โกรธจนหน้าเขียว แต่ว่าสาวๆคนอื่นดีใจกันหมดที่ฉันกลับมา ก่อนออกจากโรงเรียนประจำ ฉันไปหาครูใหญ่อีกครั้ง บอกว่าฉันโกหกเรื่องวิกกี้และขอให้รับเธอกลับมา เพราะว่าฉันทำเรื่องที่ผิดซึ่งฉันละอายใจจริงๆ ครูสัญญาว่าวันนั้นจะติดต่อเธอเลย พอฉันออกจากหอจู่ๆอาชีก็มาหา ฟังนะ โจแอนนา พวกเราต่างทำพลาดกันทั้งคู่ แต่การแข่งบาสนี้ทำให้ฉันเห็นเธออีกมุมนึง ซึ่งฉันคิดผิดจริงๆ ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องการแค่เธอคนเดียว เรามาเริ่มกันใหม่ได้ไหมคุณคงคิดว่าฉันตกลง สองสามวันก่อนคงใช่ แต่ว่าตอนนี้เหรอ โทษที ไม่ละ ฉันไม่รู้สึกอะไรกับนายแล้ว ฉันมั่นใจว่าถ้าเขาหักหลังเราแล้ว ยังไงก็ต้องมีอีก คุณว่ายังไงคะ ฉันตัดสินใจถูกต้องไหม แชร์ความเห็นมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย